สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ หมากฮอสออนไลน์ในวันนี้ก็ เดินขึ้นสูงไปก่อนเลยนะครับ ขึ้นมา คู่แข่งน่าจะเดินโอ้เป็นทรงนี้นะครับ เป็นทรงนี้ขึ้นไป เราเดินอีปุ้มดีกว่าเนาะ เฮ้ยไม่สิลองมาตรฐานเต็มรูปดูนะครับลองมาตรฐานเต็มรูปดู ไม่ค่อยได้เดินมาตรฐานเต็มรูปดู สักเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเดินตัดมากกว่านะครับ เดินตัด23 19เป็นมาตรฐานตัด7ซะ ส่วนใหญ่เวลาผมเล่นนะครับ วันนี้ลองดูมาตรฐานเต็มรูป มาตรฐานเต็มรูปก็น่าจะมี แต้มให้ทาง ผู้สนใจได้ศึกษา ลองดูนะครับขึ้นไปครับ อันนี้พบกับ5แต้มนะครับ ต่อขึ้นไป ก่อนตัวนี้ เขาคงต่อไว้นะครับหรือว่าดัก2มา6โอ้ต่อเลย ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะเดิน2มา6นั่นเอง ตัวนี้ต่อค้ำไว้ก่อน ขึ้นไปครับ มาตรฐานเต็มรูป เอาละขึ้นมากดดันเรา ขึ้นไปกดดันเช่นกัน ขึ้นไปกดดันก่อน มานี่18 15ซัดยาว น่าจะได้เบียดชนะเลยนะครับดอกนี้จัดจะ <laughs> ดอกนี้จัดจะไปเลย ถ้าเข้าฮอต11 16ผมเข้ามาเลข3เลยนะ จบข่าวเลยนะ <laughs> งั้นก็เข้ามาเลข2กินฟรีตำแหน่งนี้นะครับทุกคน กินฟรีไป กดกิน ออกไม่ได้นะครับ ตรงนี้ออกไม่ได้โอเคครับ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นมา เขาเดินทรงนี้ เราขึ้นทรง5แต้มนะครับเมื่อกี้เป็นมาตรฐานเต็มรูปเนาะ คราวนี้ส่ง5แต้ม ขึ้นไป เป็นปุ้ม เป็นปุ้มเป็นปุ้ม มานี่ครับผม ลงไปเลยครับกองโจรนะครับโจร5แต้ม ธรรมดาธรรมดานี่แหละไม่มีอะไรพิเศษพิโสนะครับ สะบัดขึ้นไปเข้ากินฟรี ขึ้นมา ขึ้นไปครับผม มานี่ฉลับออกมา ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปครับ เอาแล้วเข้ากินเรา เข้ากินเราเข้ากินเราเราเดินนี่เลยต่อเลยนะครับต่อเพื่อไปเข้าฮอตเฉยๆนี่แหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าหมากมันโยงไปถึง24ซึ่งเขา มากันเราไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เอาต่อขึ้นมา กินไปครับผม ลงไปเข้าฮอตเสียก่อน ลงไปเข้าฮอตเสียก่อน ขึ้นมานี่ กินฟรีซะหน่อยสิกินฟรี1ตัว เขาจะเข้ากินด้วยก็ได้18 15หรือ18 14นั่นแหละครับ18 15มา คราวนี้ก็จะเดิน17 13เพื่อเบียดเข้าฮอต คิดว่านะนั่นแหละครับ จุดมุ่งหมายเขาก็คือตรงนี้ เข้าฮอตไป มาทางนี้ มาทางนี้ เรียบร้อยครับ เดินก่อนครับเราเน้นมาตรฐานเต็มรูปนะครับ อันนี้ก็คือ อ้าวโดนตัดข้างซะแล้ว โดนตัดข้างไป แล้วกินแปลกๆซะด้วยนะกินมาทางนี้ ทีนี้เขาขึ้นมา เราก็น่าจะขึ้นจอไปก่อน กินแปลกๆซะด้วย อันนี้มันคือหมากอะไรเนาะงานนี้ <laughs> ไม่รู้จริงนะครับเนี่ยไม่รู้จริง หมากอะไร ขึ้นมามุมแล้วเป็นโจร7ตัวหรือเปล่า น่าจะเป็นโจร7ตัว ต่อไว้ก่อนไม่ให้มา รบกวนตรงนี้ ขึ้นมา ไปแล้วครับไปลบ ไปทางนู้นแล้วดัก2ไหม ดัก2ครับ1ดัก2ขึ้นมานี่ก็ต่อไว้เลยเนี่ย เพราะเราดัก2ตัวอยู่แล้วนะครับ เขากินมาอีกเราก็กิน ค้ำไปอีกเรื่อยๆโอกาสชนะสูง ขึ้นมานี่ก็ ค้ำไปอีก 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 ไปนี่ ขวางทาง ไม่อยู่เว้ย เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เดี๋ยวนะไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เอา <laughs> ทำไมไม่เดินมาเข้าฮอตเลยล่ะ เมื่อกี้นี่เนาะ13 17เลยก็ได้นะ คนนี้ทำแปลกๆ ไปครับ มานี่ เอาโยงมานี่ไปนี่ ต่อไป <laughs> ไปนี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้โดนตัดข้างแล้วก็ชนะไปเนาะ จริงๆก็อยากเดินมาตรฐานเต็มรูปแหละแต่เขาตัดข้างเราซะก่อน ทีนี้เขาขึ้นสูง เอาละทีนี้ ขึ้นมาทรงนี้ ไปแล้ว เอ้าทำไมออกมาอย่างนี้ล่ะ เหมือนอยากลองเนาะ <laughs> เหมือนคนนี้คู่แข่งคนนี้เหมือนอยากลองหมากนะครับอยากลองหมากว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง ไปครับผม ไม่ดีนะครับเดินเขาเรียกว่าโดนโฉงชางแบบนี้ โอกาสแพ้ นี่หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ เดิน เนี่ยลงไปยึดนู่นนี่นั่นได้หมด หลวมมากครับถือว่าหลวมสุดๆเลย เดินหลวมสุดๆไปแล้วครับงานเนี่ยที่นี่ ไป ไม่รอดหรอกครับ เดินทรงนี้ไม่รอดแน่ๆไป กินอีก กิน ไป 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 เข้ากินสอง มานี่ ไป กินหนึ่ง กินหนึ่ง งานนี้ไม่ได้เห็นหน้าฮอตนะครับ <laughs> จะเดินมั่วเหลือเกินคนนี้นะ อ้าวหนีออกจากเกมซะงั้นนะครับ ปล่อยเวลาหมดเฉยเลย พฤติกรรมเลียนแบบ <laughs> พฤติกรรมเลียนแบบ ติดเชื้อกันเยอะครับช่วงนี้ ชมรม ผู้รักเล่นหมากฮอต ออนไลน์ ในแอปชื่อดัง กำลัง ติดเชื้อปล่อยเวลาหมดอยู่ <laughs> ออกจากเกมกากบาทแดงโล่เลยครับ นะครับขออภัยท่านผู้ชมนะครับสำหรับ ทำให้เสียอรรถรสเลยทีเดียวนะครับ มาครับ โอ้จะตัดหน้าไหมเนาะนี่ขึ้นทรงนี้น่าจะตัดหน้านะครับ ไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดเฉยเลยไม่ตัดด้วยหรือว่าจะตัดตอนนี้ อาจจะตัดตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าขึ้นทรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะตัดหน้าครับ11 15อ้าวเป็นทรงนี้ซะงั้น ไปเลยครับทีนี้ ขึ้นมานี่ ขึ้นไป มานี่แล้วไปครับ ว้าวตัดเข้ามาแล้ว ตัดเข้ามาตรงนี้ ไปครับ หนีมานี่ ไปครับ ขึ้นทรงนี้ ไปนี่ครับผม อู้โดนอะไรไหมนี่ ไปนี่ก่อนเตรียมตัวเดินเตรียมตัวโดนถ้าเผลอเดิน7มา2 2มา7นี่ก็เรียบร้อยนะ โผล่มาทางนี้ก่อน แล้วก็ต่อ2ต่อ2ขึ้นไป เอาแล้วครับเริ่มดูดีขึ้นมานิดนึง2มา7ไหมเอ่ย เอาโดน2เลย ง่ายๆเลยช็อตนี้ น่าจะไม่ได้ดูท่วนถี่ท่วนเท่าไหร่ ก็เลยโดนนะครับช็อตนี้คู่แข่งนะ คู่แข่งหูตาไม่ค่อยไวเท่าไหร่ ไปครับ ไปครับ มานี่ ขึ้นไปครับผม ว่าจะขึ้นโจรซะหน่อยไม่ได้ขึ้นซะแล้วโอเค บุกลุยเข้าไป ต่อตัดข้างครับผม โผล่ขึ้นมา มาทรงนี้ เตรียมต่อสอง ขึ้นมานี่ ต่อสามเลยโอ้หลวมเหลือเกิน <laughs> หลวมมากครับช็อตนี้หลวมมาก30 25มา30 25นี่ก็พอแก้ขัดได้อยู่แต่ก็แพ้อยู่ดีนะครับ แพ้อยู่ดีแหละตัวนี้ เอาขึ้นมา23 18โอ้ไม่ขึ้นอีกไม่ขึ้นก็ไปนี่เลย ไป13มา9 13มา9ก็ไปนี่ เรียบร้อยครับ เดินไม่ได้นะครับ <laughs> เดินไม่ได้สักตัวเลย มาครับขึ้นไป มาครับขึ้นไปคู่ที่4นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่4เอาแล้ว เจอมาตรฐาน เจอกองโจรจริงๆด้วย ขึ้นไป มานี่ มาตรฐานเต็มรูปนะครับเราเล่นมาตรฐานเต็มรูปกัน ขึ้นไปนี่นะครับโอเค มานี่ก็เป็นมาตรฐาน เต็มรูปนะครับ รับกองโจรนะครับอันนี้ ผมเคยบอกหลายทีแล้วเนาะ30 25นะครับอย่าเดินแต้มอื่น ให้เดิน30 25ตัวเดียว ดันมาขึ้นไปเผื่อเขาเผลอเดิน5มา9เราก็ยิง2 18 15ตัวนี้ก็น่าจะต่อเลยนะเนี่ย ปกติก็ให้พังเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ โอเค เขาเล่นกองโจรเดี๋ยวเราจะเล่นกองโจรบ้าง <laughs> แต่เราเน้นมาตรฐานเต็มรูปนะครับสำหรับชุดนี้ เน้นมาตรฐานเต็มรูป ขึ้นมาทรงนี้ ไปครับ เอาไงดี ไปครับ โอ้ไปแล้วครับ <laughs> งานนี้ ขาดลุ่งริ่งเลยไปแล้ว ไปแล้ว โอเค คู่แข่งสละเรือนะครับ ถ้าเป็นภาษาวินนิ่งสมัยก่อนก็คือปล่อยจอยแล้วครับ <laughs> ปล่อยจอย ขึ้นไปครับผม เอ้าโจรก่อนจนได้ โจรก่อนก็ต้องเจอกับ ปุ้มหลังนะครับปุ้มหลังคอยดู มาดูปุ้มหลังกัน โจรก่อนเจอ ปุ้มหลังอู้ไม่ได้แล้วงานนี้ ถ้าแบบนี้เราอย่าเป็นปุ้มนะครับให้เราเป็นทรงนี้ไป นี่ ขึ้นเป็นทรงนี้ไป ขึ้นมานี่อย่าขึ้นไปนี่เอ้ยขึ้นไปนี่ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้ตั้งเป็นสามเหลี่ยม ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ถ้าตรงนี้ต้องรีบหนี หนีไปนี่นะ หนี14 17ไม่ต้องหนี8ไป12นะครับ แต่ตอนนี้ให้เดิน8 12ถ้า14ไปอยู่17แล้วนะ พอรอเหวี่ยง2ครับ ขึ้นไป โอ้ต่อเข้ามาครับ ต่อเข้ามาตรงนี้ แทรกกินฟรีๆ ขึ้นไป ไปครับผม ต่อได้ไหมเอ่ย26 23ไม่ได้นะครับ ต่อเราก็หลุดเข้าฮอตทันที ขึ้นไปขึ้นมานี่ ไปนี่ เข้ากิน2หนี ต้องหนีต้องหนี กินฟรีหนึ่งตัว เอาแล้วครับสลับฟันปลามาเข้าฮอตทางนี้ ไล่ให้เข้าฮอต เข้ากินก็ได้นะ7มา3ก็ได้เราก็โยงมานี่เลย ต่อไป เรียบร้อยครับ เพราะหมากมันไปไหนไม่ได้แล้ว